เอาแต่ว่ามาดูเรื่องของทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยคืนนี้นะคะเจอกับกาลาตาสรายแต่ก่อนที่จะไปพูดเรื่องเกมที่จะเจอกับกาลาตาสรายเนี่ย
ครับ เตะอีกแล้ว ครับผม
มาดูประเด็นที่เทนฮากเขาให้สัมภาษณ์เรื่องนักข่าวไปถามอยู่ละมันเป็นประเด็นที่อันนี้คุณผู้ชมคือบางท่านอาจจะบอกเฮ้ยไม่
อ่า
move on เรื่องนี้สักที
อืม
ที่อังกฤษข่าวใหญ่มากนะคะ
อ่า
เขาไปถามนักข่าวก็คือจะไปถามบรรดาผู้จัดการทีมหลายๆทีม
คือนักข่าวเขารู้เขาจะปั้นประเด็นยังไง
ถูก อาร์เตต้าก็โดนถามเทนฮากก็โดนถามเทนฮากเนี่ยคือตอบสวนกระแสนะเขาก็บอกว่า
อ่า ครับ อือฮึ
เขา
เขาเชื่อใจ
เชื่อใจผู้ตัดสิน
เขาบอกว่าเขาไม่อยากพูดถึงประเด็น
อืม
ที่มันเป็น controversial อยู่
ค่ะ
แล้ว ในมุมมองของเขาเนี่ยการตัดสินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่กดดัน
ค่ะ
แล้ว ความถูกต้อง
อืม
มันมีความผิดพลาด
อืม
เป็นบางครั้งแต่ว่าเขายังคงเชื่อมั่นคือตอบกลาง
ตอบกลางแต่พาดหัว ก็เรียกให้โดนเรียกนึกออกไหม
เอาจริงๆผมว่า นักธุรกิจ จะตอบยังไงอ่ะโอ้ยผมเห็นด้วยลิเวอร์พูลคนได้ประตูพูดแล้วแมนยูได้อะไร
เอาจริงป่ะ พวกนี้นะคะนี่เนี่ยบอกเลยเบื้องหลัง PR เขา brief มาแล้ว
ใช่
อะไรที่พูดได้อะไรที่พูดไม่ได้เขารู้อยู่แล้วนะข่าวมาถามแน่นอน
แล้วเขารู้อยู่แล้วว่า ถูกและอันนี้ประเด็นผู้จัดการทีมประเด็นพวกนี้อยู่ในหัวอยู่แล้วว่าพูดอะไรแล้วทีมตัวเองได้เปรียบเขาจะกดดันยังไง
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เอาจริงๆเนี่ยพาดหัวข่าวอ่ะ สื่อก็จะไปเล่นงานเขา
เข้าข้างนี่รู้เลยใครพลาด นึกออกป่ะ
<laughs> อย่างเงี้ยอ่านแค่หัวข่าวก็โดนด่านะใช่ไหมโอ๊ยเทนฮากใจสิตัวเองไม่เสียประโยชน์
รู้เลย รู้เลย อันนี้บก.พลาดเพราะบก.แฟนลิเวอร์พูล
อ๋อ
พลาดให้เทนฮากโดนด่า
โอเค
ปอตตุนชื่อตุน
<laughs> คุณบอกชื่อเขาเรียบร้อยเลย
ชื่อตุน
แต่ว่าจริงๆเทนฮากก็พูดกลางๆแหละก็เหมือนกับว่าเขาก็ยังคงยืนเชื่อมั่นนะเชื่อมั่นในการตัดสินของผู้ตัดสินนะคะว่าพวกเขาเป็นมืออาชีพมากและจะทำเต็มความสามารถเพื่อให้มาตรฐานอยู่ในระดับสูง
มาดักรอได้ แน่ เซฟคำพูดนี้แล้วลองอีก2 วีคแมนยูไม่ได้จุดโทษและฟอร์ดโดนเตะ
เผื่อโดนมั่ง เทนฮากบอก
เทนฮากบอกตัดสินบ้าอะไรเนี่ย
ด่าเลยจ้าเรียบร้อย
แหมทีใครทีมันนะนาทีนี้
อ่ะ ส่วนแฟนบอลปีศาจแดงมีความไม่มั่นใจสูงมากในเกมนี้เกิดอะไรขึ้นคุณป๊อป
มัน แค่โค้ชเฉยๆครับเป็นกระแสเล่นโซเชียลกันมานะว่าโค้ช เกมที่เจอกับกาลาตาสรายค่ำคืนนี้มีโค้ชที่เคยคุมทีมบาซักเซเฮียและแมนยูเคยแพ้มาก่อนก็คืออาคารบูรุก
ค่ะ
นะครับตอนยุคนั้นโอเลกุน่าโซชาคุมแล้วก็แพ้เขาก็เลยบอกเอ้ยนี่มันมีโอกาสไหมที่แมนยูไนเต็ดจะแพ้ทีมของ ทางฝั่งกุนซือคนนี้อีกนะครับซึ่งมันก็คนละทีมนะ มันก็เป็นกระแสมาแต่ว่าเอาเรื่องจริงดีกว่าก็คืออันโทนี่อ่ะซ้อมแล้วแล้วข่าววงในบอกนะครับหลังเกมที่แพ้คริสตัลพาเลซในบ้านของตัวเองเนี่ยวันอาทิตย์ไม่ได้หยุดนะครับซ้อมต่อทันทีเหมือนนักเตะยินยอมด้วยรอบเนี้ยเหมือนไม่ต้องลงโทษเลยคือนักบอลแบบโหแพ้คาบ้านอีกแล้วอะ
ค่ะ คือ เขาคือก็อยากแบบเหมือนต้องจัดการกับฟอร์มการเล่นของตัวเองอ่ะก็ต้องซ้อมกันให้มากขึ้น
วันอาทิตย์ไม่เที่ยวอะ และประเด็นคือ ภาพเนี่ย อันนี้ภาพใหม่นะฮะภาพที่กลางสัปดาห์นี้แล้วนะครับถ้าวันอาทิตย์เนี่ยจะใส่เสื้อขาววิ่งจริง
ค่ะ
คิดในใจไม่เจ็บเหรอ
<laughs>
ก็ต้องแก้ตัวให้ได้ครับเตะ2เกมในบ้านเจอกาลาคืนนี้แล้ววันเสาร์เจอเบรนท์ฟอร์ด
ค่ะ
อีก4แมตช์นับไปเลยเจอแมนซิตี้ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวให้ดี